โอเค เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะฟ้าใส สมมติว่า ไอ้ค่า value ตรงเนี้ย เห็นไหมครับว่า มันเหมือนกันหมดเลย1 2 3 4 5เห็นไหมครับว่าเห็นด้วยอย่างยิ่งอะไรเงี้ยเป็น5ตัวเลือกเหมือนกันปุ๊บ ถ้าเราจะก๊อปสมมติเป็น B15 B15 ปั๊บสั่งค่าตัวแปรก่อนเนาะ แล้วก็ไปก๊อปค่า value ตรงนี้ ด้านบนน่ะ คลิกให้เป็นแถบสีกันนะเห็นไหมเป็นไฮไลท์เป็นสี่เหลี่ยม เป็นกรอบๆอย่างนี้นะ ภาษาดูดีนะ คลิกขวานะ มันจะมีคำว่า copy ปั๊บ เอามาข้างล่างคลิกข้างล่างตรงนอนกันปุ๊บ มันจะเป็นแถบไฮไลท์ใช่ไหม แถบไฮไลท์เหมือนกันสี่เหลี่ยมสองอันเนี่ยปุ๊บคลิกขวาแท็บ มาไม่มาลองดูสิไม่ใช่ผีหลอกนะต้องมาสิ <laughs> ต้องมานะไม่งั้นเราก็พิมพ์กันตายเลยเพราะว่าเป็นค่า value 1 3 4 5 เยอะมากในแบบสอบถามนะ